8 วันที่หยุดขายไปลูกค้าลืมกันหรือยังคะ วันนี้วันที่ 14 มิถุนายนน้องภรณ์กับพี่ทัตกลับมาประจำการหน้าร้านแล้วนะคะแรกก็ยังใจคอไม่ค่อยดีนะคะ
ที
ว่าเออหยุดไปนานลูกค้าลืมกันหรือเปล่า
ขายดีไหม
จะขายได้ไหมพอเปิดร้านปุ๊บลูกค้าเข้าปั๊บเลยค่ะ
แต่
ลูกค้าบอกว่าเนี่ยดูใน TikTok มาแล้วนะ ดูในเพจมาแล้วนะว่าเนี่ยวันนี้เปิดร้านเพราะฉะนั้นรีบบึ่งมาเลยค่ะขนมหน้าร้านวันนี้ก็คือมีมากมายหลากหลายอย่างเลยนะคะมีทั้งขนมกล้วยมีทั้งมันทอดกล้วยทอดขนมไข่นกกระทาขนมไข่หงส์ขนมอีตุ๋ยแล้วก็มีกล้วยตากสีหน้าของคนป่วยก็จะประมาณนี้นะคะขึ้นแล้วแต่ยังไม่หาย
ค่ะ มี ทอด ค่ะ
100%นะคะ ยังมีอาการไอเหนื่อยหอบอยู่ เมื่อวานมีคุณพี่ใจดีท่านหนึ่งสมทบทุนให้ภรณ์เอามาปรับปรุงร้านก็ให้เอาไปซื้อของกินดีๆ
แล้ว
ให้พี่ทัศน์กินด้วยเมื่อวานตอนเย็นภรณ์ออกมาเปลี่ยนผ้าใบหน้าร้านนะคะ
ด้วย
แล้วพอดีฝนลงเม็ดปล่อยๆค่ะทัศน์ก็เลยชวนไปร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ
พี่
ไปซื้ออิฐบล็อกมาจำนวน 30 ก้อนค่ะ เอามาปูพื้นที่หน้าร้าน แต่ด้วยความที่วัดผิดนะคะ ก็คือยังปูไม่ทั่วหน้าร้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปซื้อเพิ่มมาอีก แล้วก็จะมาปูให้เต็มพื้นที่เลยค่ะด้านหลังร้านก็จะได้ไม่แฉะนะคะ
ค่ะ
เวลาฝนตกก็จะได้ไม่ลำบาก ทอดขนมขายหน้าร้านไปได้สักพักหนึ่งแป้งกล้วยทอดหมดพอดีค่ะเดี๋ยวพอถือโอกาสมาผสมแป้งให้พี่ๆดูเลยแล้วกันแป้งกล้วยทอด1ถุง1กิโลใส่มะพร้าวขูดไป3ขีดจากนั้นใส่น้ำเปล่าสะอาดแล้วก็ใช้ที่คีบโคเรโคเรคนๆได้เลยค่ะความข้นความเหลวเนี่ยกะเอาตามความชอบของตัวเองได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากได้แป้งหนาๆผสมแป้งให้ข้นหน่อยถ้าอยากได้แป้งบางๆให้ผสมแป้งให้เหลวหน่อยจากนั้นก็นำลงไปทอดด้วยไฟกลางนะคะ
จาก
ก่อนตักขึ้นก็เร่งไฟเพื่อไล่น้ำมันออกสักนิดหนึ่งแป้งกล้วยทอดร้านน้องภรณ์1ถุง1กิโลกรัมราคา
ค่ะ
90 บาท แป้งปรุงไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่งาขาวไปให้เรียบร้อยแล้วมีส่วนผสมและวิธีทำแนบไปให้ด้านข้างถุงไม่ต้องกลัวทำไม่ได้ทักมาสอบถามได้ตลอดเวลาถ้าหากพี่ๆคนไหนสนใจสามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าสั่งผ่านแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยสามารถทักแชทมาได้เลยหน้าร้านวันนี้หลังจากหยุดยาวไปแล้วก็ถือว่ามีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ
เลย
มากันแบบว่าไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ไม่ได้เงียบขนมร้านภรณ์ก็จะเน้นทอดไปขายไปนะคะ
ค่ะ
เห็นขนมอะไรยุบขนมอะไรเหลือน้อยก็จะทอดเพิ่มขึ้นมาค่ะไม่ได้ทอดกองไว้เยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขนมที่ลูกค้าได้ไปก็จะร้อนๆเลย ช่วงนี้ก็ต้อง
ค่ะ
save ตัวเองกันสักนิดนึงนะคะ เวลารับเงินจากลูกค้ามาแล้วภรณ์ก็จะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทันทีเลยช่วงที่โควิดระบาดแรกๆภรณ์ก็ทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกแบงค์ทุกเหรียญที่รับมาเลยค่ะ แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มละหลวมแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กลับไปทำแบบเดิมแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองร่ำรวยเงินทองก็ไม่สู้ร่ำรวยสุขภาพดีนะคะสุขภาพดีเนี่ยเงินทองหาเมื่อไหร่ก็ได้
เอง ค่ะ
แต่ถ้าสุขภาพแย่เนี่ยหยุดไปหลายวันแบบนี้มีแต่จับจ่ายใช้เงินออกไปนะคะ ไม่มีเงินเข้ามาเลย แต่ก็อย่างว่านะคะ
เลย
เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีใครรู้ล่วงหน้างั้นยามที่เราหาเงินได้ยังทำงานขายของได้อยู่เราต้องพยายามบริหารจัดการเงินให้เป็นและสำรองเงินฉุกเฉินไว้ขนมหน้าร้านวันนี้ก็หมดตั้งแต่
เพราะ ขน
10 โมงเลยนะคะตอนที่ภรณ์เก็บร้านเข้าบ้านมาแล้วนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยก็ยังเห็นมีลูกค้าหลายคนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ตอน
ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะเห็นคลิปนี้ไหมแต่ขออนุญาตขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เก็บร้านเร็วเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าลูกค้าจะเยอะน้อยแค่ไหนนะคะภรณ์ก็เลยค่อยๆทำแบบน้อยๆก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะกล้วยก็คือมีเยอะ มากๆค่ะ ทั้งมันทอดทั้งขนมไข่หงส์เอยใดคือพรุ่งนี้แบบครบมากจัดเต็มมากเลยนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้แวะมาอุดหนุนกันใหม่นะคะ จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะถึงขนมทอดอร่อยๆนึกถึงร้านขนมไข่หงษ์น้องภรณ์นะคะพิกัดร้านอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับวัดพังม่วงอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีร้านเปิดตั้งแต่
นึก
6 โมงเช้าถึง 11 โมงสามารถโทรสั่งล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 0640273599 ค่ะ